มาพี่ มาพี่
ครับวันนี้ได้มีโอกาสกลับมาบ้าน นะครับ อันนี้ก็เป็น ไก่อยู่หลังบ้านนะครับ วันนี้แม่มาให้อาหารไก่ก็เลยมาถ่ายคลิปดู ถ่ายคลิปไว้นะครับ อันนี้เป็นหลังบ้านแคบๆครับ หลังบ้านเป็นเนื้อที่หลังบ้านครับ ก็จะมี เนื้อที่อยู่ประมาณนิดหน่อยครับ ไก่อยู่หลังบ้าน พอได้กินครับ มีฮอดไก่ตีแล้วครับนี่ ในหลังบ้าน กระจัดกระจาย ไก่มันบ่รวมมันย้านคนบ่
โอ้ยกินหุ่นไงพี่เนี่ย ตัวขาวๆงาม
มีฮอดต้นบักนาวครับหลังบ้านกำลังเป็นหน่วย